สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sunflower Basket Tarot นะคะ เป็นคลิปดูดวงโดยรวมปีหน้านะคะ ของชาวราศีมังกรราศีกุมราศีมีน จะเป็นการดูดวงเหมือนเปิดไพ่และก็ดูทุกด้านตั้งแต่การงานการเงินแล้วก็ความรัก เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ชาวราศีมังกรกันก่อนนะคะ ปีหน้าจะเป็นยังไงบ้าง เปิดทั้งหมดห้าใบนะคะ ไพ่จะใช้สำหรับ Rider Waite After Tarot สำหรับชาวราศีมังกรในปีหน้านะคะ คุณได้ไพ่เก้าไม้ Ace of Swords The Lover Page of Pentacle แล้วก็ King of Wands ชาวราศีมังกรปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่คุณเนี่ยได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในสายการงานแล้วก็คุณก็จะแวดล้อมไปด้วยเพื่อนร่วมงานที่ดีคนรักที่ดีนะคะแล้วก็เป็นปีที่คุณเนี่ยได้พักจากความเหนื่อยล้าของปีก่อนๆมาไพ่เก้าไม้นะคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยผ่านเรื่องที่มันสุดๆมาแล้วในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินแล้วก็ความรักคุณอาจจะตบตีหรือว่าอาจจะผ่านการสู้ผ่านการทำงานหนักเนี่ยมาในปีก่อนๆปีนี้เป็นปีที่สิ่งที่คุณได้ทำสิ่งที่คุณได้ก่อร่างสร้างเอาไว้เนี่ย มันเริ่มที่จะโอเคขึ้นแล้วคุณก็ได้มีเวลาพักใครที่มีปัญหาหนักๆมาปีนี้ก็จะหมดจบลงแล้วนะคะคุณก็ได้หยุดพักเพื่อที่จะมองกลับไปหาปัญหาแล้วว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันกลับมาเป็นความรู้หรือว่าอะไรให้กับชาวราศีมังกรนะได้พัฒนาต่อยอดต่อไปคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าเนาะในช่วงปีก่อนๆแล้วก็ในช่วงต้นปีหน้าแต่หลังจากที่คุณเนี่ยได้พักแล้วนะคะ ได้หยุดแล้วก็คุยกับตัวเองแล้วก็ได้ฮีลใจตัวเองแล้วเนี่ยคุณก็จะได้เริ่มต้นใหม่กับอะไรใหม่ๆดังนั้นเนี่ยให้เปิดรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตปีหน้าเนี่ยในเรื่องของความรักคุณจะได้คุยกับคนรักมากขึ้นมีความโรแมนติกมากขึ้นใครที่ยังโสดนะคะก็อาจจะได้พบรักกับเพื่อนร่วมงานก็ได้หรือคู่หูคู่ทำงานก็ได้เหมือนกัน ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะปีหน้าให้ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองให้มากๆแล้วก็ เป็นปีที่คุณเนี่ยจะได้คุยกับคนรักของคุณเนี่ยค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษโดย topic ที่คุยปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณเนี่ย รู้สึกสนุกสนานไปกับมัน เพราะว่า Ace of Swords เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นในเรื่องของการพูดคุย ตัดสินตัดสินใจการเจรจาอะไรที่เป็นเป็นด้านบวก ใครที่ปีหน้าเนี่ยต้องการจะเจรจาอะไรกับใครไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจการค้าหุ้นส่วนหรือเริ่มต้นหาลูกค้าใหม่ๆเนี่ยคิดว่าก็เป็นปีที่ดีของชาวราศีมังกรเลยนะที่จะเริ่มแบบเจรจาที่จะเริ่มขายโปรจงโปรเจกต์อะไรอย่างนี้ปีหน้าเนี่ยถ้าไพ่ The Lover เนี่ยก็ค่อนข้างเด่นในเรื่องของความสัมพันธ์คุณก็จะห้อมล้อมไปด้วยเพื่อนร่วมงานที่ดีคนรักที่ดีแล้วก็เรื่องของการเงินก็ก็ถือว่าโอเคด้วยนะคะแต่ว่าก็ต้องมีการชั่งใจในการซื้อของที่ไม่จำเป็นอยู่บ้างเล็กน้อยไพ่ Page of Pentacle หรือว่ามา น้องเด็กเหรียญนะคะเอ่อไพ่เนี้ยเนี่ยมันจะเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณเนี่ยเริ่มที่จะมีแนวโน้มที่จะสร้างเป้าหมายให้กับตัวเองมากขึ้นในปีหน้าชาวราศีมังกรเนี่ยก็จะเริ่มหันกลับมาวางแผนกลยุทธ์เพื่อที่จะเอาไปทำให้บรรลุเป้าหมายแหละแต่ว่าบางทีกลยุทธ์ของคุณเนี่ยมันอาจจะหินนิดนึงเนาะคุณก็จะต้องทำงานหนักหน่อยนะคะแล้วก็มุ่งมั่นเพื่อให้ทำงานให้สำเร็จตามสิ่งที่คุณ ต้องการนะคะส่วนเรื่องเงินเนี่ยใครที่มีปัญหาเงินเรื่องเงินในปีก่อนๆนะคะปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่คุณได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินแล้วสังเกตว่าตัวมหาเล็กเนี่ยเขาจะถือเหรียญเอาไว้ดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะได้เงินนะกลับมาใครที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยลูกหนี้ก็จะเอาเงินมาคืนให้เรื่องของการวางแผนการเงินเนี่ยให้คุณให้มีวินัยให้มากๆเพราะถ้าเกิดปีหน้าคุณมีวินัยในการเก็บเงินหรือวางแผนการเงินมากๆเนี่ยมันจะส่งผลให้คุณเนี่ยเห็นความแตกต่างในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยอย่างชัดเจนมากๆเลยส่วนในเรื่องของความรักก็เด่นไปในเรื่องของคนที่ยังไม่มีคู่เหมือนกันนะปีหน้าเนี่ยคนที่ยังไม่มีคู่เนี่ยสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ คุณจะได้คนที่หลงไหลคุณน่ะเข้ามานะคะคนที่มีความเป็นเด็กน้อยแล้วก็คนที่รู้สึกแบบน่าหลงไหลเนี่ยเข้ามาเข้ามาในความรักของคุณแล้วก็คุณน่ะก็ค่อนข้างที่จะแฮปปี้กับคนที่เข้ามาคนนั้นอยู่ประมาณนึงส่วนในบทสรุปเนี่ยชาวราศีมังกรปีหน้าเนี่ยคุณเรียกว่า ค่อนข้างก็ถ้าตั้งเป้าหมายให้มันดีตั้งแต่ต้นแล้วก็ได้หยุดพักได้ลงมือทำเนี่ยปีหน้าชาวราศีมังกรเนี่ยก็จะ เรียกว่าก็ success มากๆนะในเรื่องในในในทุกๆเรื่องราชาไม้เท้าเนี่ยมันเป็นราชาไม้เท้าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ปีหน้าเนี่ยคุณก็จะเรียกว่ามีคนเคารพนับถือคุณอาจจะได้เป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นคนรอบข้างด้วยพอคุณเป็นคนที่แบบน่านับถือน่ายกย่องเนี่ยก็จะมีแต่คนเนี่ยเข้ามาขอคำแนะนำขอความคิดเห็นจากคุณนะคะ ปีหน้าเนี่ย ด้วยผลจากการที่คุณเนี่ยพยายามมาหลายปีนะคะบทสรุปปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นปีที่คุณเนี่ยได้รับผลตอบแทนหรือว่าได้รับชัยชนะที่มาจากความสามารถของตัวคุณเอง อันนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมของชาวราศีมังกรเดือนหน้า คิดว่าจะเป็นปีที่คุณเนี่ยได้ใช้เวลากับการหาเป้าหมายในอนาคตของตัวเองอะ มากขึ้นนะคะ จากปีก่อนๆที่คุณก็เคยเหนื่อยมามากแล้วเนาะชาวราศีมังกร ปีหน้าก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นปีที่คุณได้ทำอะไรเพื่อตัวเอง มากๆ ต่อไปนะคะจะเป็นดวงของชาวราศีกุม ชาวราศีกุมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีหน้าจะเป็นอย่างไรบ้าง ชาวราศีกุม สามเหรียญ The Moon สามดาบ The Chariot Hangman ชาวราศีกุมนะ ปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่คุณเรียกว่าหมดทุกข์หมดโศกแล้วนะคะ ปีหน้าเป็นปีที่ดีนะสำหรับชาวราศีกุม ถ้าเกิดสมมุติว่าเอ่อคุณเคยมีความ ทุกข์หรือว่าคุณเคยเหมือนกับประสบปัญหาหนักๆมาก่อนในปีก่อนๆ ปีหน้าเป็นปีที่คุณเนี่ยจะได้เริ่มต้นวางเป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่และในจิตใจนะคะ แล้วก็คุณมีโอกาสที่จะได้ใช้ทักษะ ของตัวเองอะในการทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จ คุณจะได้ทีมงานเข้ามาช่วยงานนะคะ ใครที่ทำงานเหนื่อยมาเยอะและทำงานคนเดียวมาเยอะหรือยังไงเนี่ย คุณก็จะมีคนมาช่วยคุณทำงาน แล้วก็มีคนมาช่วยเป็นผู้ร่วมคิดเข้ามาทำให้งานของคุณเนี่ยสำเร็จ แล้วคุณเนี่ยก็ได้จะได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนร่วมงานเนี่ยค่อนข้างสูง ด้วยความที่คนราศีกุมเนี่ยก็จะเป็นคนที่เรียกว่าสู้ไม่ถอยเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ไขปัญหา ปีหน้านะคะให้คุณเนี่ยตั้งเป้าหมายทางด้านการเงิน ให้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยให้มากๆนะ เพราะว่าจะเป็นปีที่คุณน่าจะเหนื่อยนิดนึง เพราะว่าคุณอาจจะต้อง ไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่คุณไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไง ประมาณหนึ่ง ทีนี้ เอ่อคำแนะนำสำหรับชาวราศีกุม ปีหน้าเนี่ยเวลาถ้าเกิดสมมุติมันมีอะไรที่คุณต้องเผชิญนะคะ ก็อย่าตื่นกลัวไปก่อนเนาะ เพราะว่ามันมีไพ่ The Moon เนี่ยขึ้นมาเตือน ตัวไพ่ The Moon เนี่ยบางทีมันเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อว่าปีหน้าเนี่ยคุณจะต้องเดินไปในที่ที่เหมือนกับ มันคุณไม่รู้ว่าคุณจะก้าวเดินไปยังไง พยายามให้ใช้สัญชาตญาณของตัวเอง คุณอาจจะเกิดความสับสนในเรื่องของการทำงาน คุณอาจจะรู้สึกแบบไม่ค่อยชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจด้านการเงิน เพราะว่าอาจจะขาดความรู้ในเรื่องนั้นๆนะคะ หรือบางคนอาจจะ มีผลกระทบเหมือน หรือว่าต้องเดินไปอยู่ในสภาพที่แบบว่าอยู่ใน ความสัมพันธ์ที่งงๆอ่ะเหมือนกับความสัมพันธ์ที่มันสลับซับซ้อนอะไรอย่างนี้นะสำหรับคนที่โสดปีหน้าเนี่ยให้ระวังอย่างที่บอกเลยว่าให้ระวังเรื่องความซับซ้อนเรื่องความรักแล้วก็ระวังการเข้าใจผิดกันระหว่าง คู่รักหรือว่าคนคุยหรือความเข้าใจผิดระหว่างคนนอก แล้วก็มองความสัมพันธ์คุณแล้วก็เข้าใจผิดอะไรอย่างนี้นะคะก็คือต้องให้ระวังนิดนึงให้คุณหาคนรักนะคะที่มีความ เชื่อหรือว่าทัศนคติอะใกล้เคียงกันจะได้ไม่เหมือนกับขัดแย้งกันในเรื่องของการตัดสินใจคุณอาจจะ เคยเจ็บมาก่อนก็ได้นะเพราะว่ามันมีไพ่สามดาบขึ้นมาคุณก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่คู่ควรกับความรักหรือเปล่านะคะแต่ว่าให้เปิดใจนะคะเพราะว่าพอไพ่สามดาบเนี่ยมันหลุดออกมาแล้วอะดาบมันหลุดแล้วก็แสดงว่าคุณอะ ได้ฮีลใจตัวเองแล้วระวังเรื่องของการสับสนในด้านเป้าหมายด้วยเหมือนกันไพ่เดอะมูนเนี่ยมันเป็นไพ่ที่เหมือนกับเด่นมากในเรื่องของการที่คุณอะสับสน เนาะสับสนแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะไม่รู้จะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะทีเนี้ยก็ให้เหมือนกับ ปรึกษาเนาะปรึกษาเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะเพราะว่าปีหน้าคุณจะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีเนี่ยเข้ามาช่วยอะไรที่คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจงงหรือว่า ไม่รู้จะทำยังไงหาทางออกไม่ได้ให้ปรึกษาคนในครอบครัวเพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนสนิท ไพ่สามดาบอ่ะแน่นอนชาวราศีกุมอาจจะเคยผ่าน ความเจ็บช้ำมาหลายๆอย่างอาจจะเคยผิดหวังเรื่องงานผิดหวังเรื่องความรักผิดหวังเรื่องการเงินปีหน้าเนี่ยทุกอย่างมันจะจบลงแล้วนะคะคุณ ดาบที่ปักอกคุณเนี่ยมันจะหลุดออกไปหมดแล้วดังนั้นเนี่ยก็ให้เปิดรับ energy ดีๆนะสำหรับปีหน้าที่มันจะเข้ามาเพราะว่าตัวคุณเนี่ยยังได้ไพ่ The Chariot เลยนะไพ่ The Chariot เนี่ยมันเป็นไพ่ที่เหมือนกับพูดเกี่ยวกับคนที่สู้ไม่ถอยอะ่ะไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องเลวร้ายหรือว่าเจอเรื่องอะไรเข้ามาเนี่ยแต่คุณก็สู้สู้ไปแบบเจ็บๆอย่างนั้นอะนะดังนั้นชาวราศีกุมปีหน้าเนี่ยไม่ว่าความยากลำบากมันจะมายังไงนะ คุณก็จะมันจะทำให้คุณเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะคะให้คุณรักษาความตั้งมั่นความตั้งใจแล้วก็ความเป็นตัวของตัวเองนะความมีระเบียบของคุณเนี่ยเอาไว้นะคะอย่าปล่อยให้เรื่องที่มันเจ็บๆแล้วทำให้ใจคุณพังเนี่ยมามาทำให้ความดีหรือว่ามาทำให้ความกล้าหาญของคุณเนี่ยมันลดน้อยลงดังนั้น คนโสดปีหน้านะคะถ้าเกิดมีความรักเข้ามาหาคุณอย่าสับสนแล้วก็อย่าคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรกับความรักนะคะให้คุณน่ะตอบสนองความรักนั้นให้ลองเปิดใจไปในทิศทางที่ดีให้เปิดให้เปิดใจไปกับความรักครั้งนั้นที่มันดีในเรื่องของการงานเนี่ยให้คุณเตือนสติตัวเองตลอดเวลาเนาะเพราะไพ่เดอะมูนเนี่ยมันมากับ Chariot ดังนั้นเนี่ย ปีหน้าเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยค่อนข้างสับสนในตัวเองค่อนข้างเยอะ Chariot เนี่ยก็ออกมาเตือนเลยว่าให้คุณเนี่ยตั้งจุดหมายปลายทางที่คุณต้องการจะเดินไปนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยให้ ให้ตั้งเป้าหมายดีๆอย่าให้อะไรมารบกวนสมาธิของคุณแล้วก็ให้มุ่งหน้าต่อไป แล้วให้โฟกัส กับสิ่งที่คุณต้องการแล้วคุณเนี่ยก็จะสามารถที่จะก้าวหน้าในสายอาชีพได้แฮงแมนเนี่ย ก็ออกมาเตือนชาวราศีกุมอีกเช่นกันนะคะว่าให้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้ใช้ความอดทนไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะก็คือให้อดทนแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้บางครั้งเนี่ยเราอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ เหมือนถูกแขวนเอาไว้เหมือนถูกทำให้ต้องโดนตรึงอยู่ตรงนั้นแต่การที่เราใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช้ความอดทนทุกอย่างเนี่ยมันก็จะผ่านไปดังนั้นเนี่ยสำหรับชาวราศีกุมนะคะในปีหน้าเนี่ยขอให้คุณเนี่ยเจอปีที่ดีเนาะ เดี๋ยวเราเปิดไพ่ให้ชาวราศีกุมอ่ะอีกสักสองใบละกันว่าเหมือนกับว่าหลังจากที่ฉันต้องทนขนาดนี้และ ฉันจะได้อะไรกลับมาบ้าง อืม เอาจริงๆนะชาวราศีกุมเนี่ยต้องทนก่อนถึงจะผ่านมันไปได้จริงๆ อืมคุณอาจจะรู้สึกว้าเหวว้าเหวเหมือนถูกทิ้งเหมือนผิดหวังเนาะในทุกๆด้านเลยแต่สุดบทสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่คุณอดทนจนจบการที่คุณวางแผนตั้งสตินะคะวางแผนตั้งสติดีๆคุณก็จะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาใหม่ในชีวิตนะคะในทั้งในเรื่องการงานการเงินความรักนะทุกอย่างเลย ดังนั้นเนี่ยชาวราศีกุมให้ตั้งสติดีๆนะคะแล้วก็อบรับนะอบรับไพ่ Ace Ace of Wands นะคะเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยเนาะอย่าท้อนะคะชาวราศีกุมชาวราศีมีน ชาวราศีมีนนะปีหน้าเนี่ยใช้ชีวิตแล้วนะแล้วก็เป็นปีที่แบบโอเคคุณอะเริ่มที่จะผ่านใครที่แบบอาอาจจะสมัครงานใหม่เนาะในปีที่แล้วปีหน้าเนี่ยคุณก็จะได้บรรจุแหละมีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานใครที่เรียนอยู่ก็เรียนจบนะคะส่วนใครที่วางแผนจะแต่งงานก็มีแนวโน้มจะได้แต่งงานในปีหน้าปีหน้าก็จะเป็นปีแห่งการเคลื่อนไหวเหมือนกันนะของชาวราศีมีน ดังนั้นเนี่ยปีหน้าคุณจะได้ไปยังสถานที่ใหม่ๆงานใหม่ๆเจอผู้คนใหม่ๆเช่นเดียวกับชาวราศีกุมเลยชาวราศีมีนเนี่ยปีหน้าก็มีความกังวลความสับสนนะเข้ามาในชีวิตเหมือนกันแต่ว่าไม่เท่ากับชาวราศีกุมนะคะชาวราศีมีนเนี่ยอาจจะสับสนในเรื่องของ สายงานสายอาชีพมากกว่า หรือว่าสับสนในเรื่องของเป้าหมายในอนาคต เอ่อให้ชาวราศีมีนเนี่ย คิดให้รอบคอบแล้วก็ลงมือทำให้เยอะๆ ให้ตั้งเป้าหมายให้มุ่งมั่นนะเนาะบางทีเนี่ยการที่เรารีบร้อนมากเกินไปก็อาจจะทำให้เราเครียดได้เปล่าๆ ดังนั้นเนี่ยชาวราศีมีนปีหน้านะ คุณไม่ค่อยได้มีเรื่องเลวร้ายเข้ามาในชีวิตเท่าไหร่ การงานการเงินของคุณเนี่ยจะเติบโตไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้เติบโตแบบทันเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าจะเป็นการเติบโตที่ ที่เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วดูชาวราศีมีนเนี่ยค่อนข้างหนักไปในเรื่องของ ไม้ เรื่องของการเดินทาง เรื่องของอาชีพ เรื่องของสายงาน เรื่องของการเรียนรู้ ปีหน้าเป็นปีที่ดีที่คุณจะได้เปิดรับนะ เปิดรับเอ่อความรู้ใหม่ๆ เปิดรับการงานใหม่ๆนะคะ เปิดรับการไปยังสถานที่ใหม่ๆ ปีหน้าเนี่ยคุณจะได้เริ่มตัดสินใจนะคะ เดินจากอะไรบางอย่างไปที่คุณรู้สึกว่าเออมันหน่วงรั้งชีวิตคุณ หรือว่าอะไรที่คุณรู้สึกว่าเออคุณจำคุณจะต้องเดินไปเพื่อเป้าหมายเพื่อความสำเร็จของคุณและคนข้างหลัง Queen of Pentacles เนี่ยออกมาเด่นในเรื่องของการเงิน แล้วก็เรื่องของความรักด้วยเหมือนกัน ปีหน้าให้คุณน่ะตัดสินใจให้ชาญฉลาด คุณจะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจแบบใหญ่ๆเข้ามาเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเวลาตัดสินใจให้คิดให้รอบคอบนะคะ Queen of Pentacles เนี่ยจะออกมาเตือนในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องการเงินเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัว Queen of Pentacles เนี่ยจะเป็นลักษณะของผู้หญิงที่เรียกว่าชอบเงิน ดังนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะเสียเงินเสียทองไปกับการซื้ออะไรที่ไม่จำเป็น หรือว่าเสียเงินเสียทองไปกับการลงทุนอะไรที่เรียกว่าเยอะเกินไป ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนเก่งรอบคอบก็ตามนะคะ บทสรุปของคนราศีมีนปีหน้าเนี่ย เรียกว่าเป็นปีที่ ค่อยๆเติบโตไปเนาะ ดังนั้นเนี่ย ถ้ามันมีอะไรเข้ามาให้คุณตัดสินใจรับเอาความสำเร็จนั้นนะก็ขอให้ชาวราศีมีนนะคะ เปิดใจรับมันเอาไว้นะ แล้วก็ให้ ศึกษาให้ดีนะคะ อย่ากังวลจนเกินไปนะคะ แล้วก็เดินไปข้างหน้านะคะ อย่างเต็มที่ อันนี้ก็จะเป็นโดยสรุปนะคะของชาวราศีมีนปีหน้า ซึ่งก็เป็นปีที่ดีเช่นกันนะคะของชาวราศีมีนสำหรับคลิปนี้นะคะก็ลากันไปก่อนนะคะ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้ได้เลย แล้วก็อย่าลืม Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Sunflower Basket ด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ